ทอดสดได้มันเราเดินทางไปด้วยมันก็จะได้อีกมุมมองมิติใหม่ที่คนน่าติดตามเพิ่มมากขึ้นจริงๆอยากให้เป็น future นั้นเลย
ครับ
อย่างเช่นสมมติผมไปเดินป่าเอาของกินไปดูตัวอะไรง่ายเห็นกันพร้อมๆกันนะรู้สึกว่ามัน
แล้วถ้ามันมีเน็ตก็ได้นะ
ได้ไง
ถ้ามีสัญญาณเน็ตอย่างเดียวนี่ ขอให้มีสัญญาณเน็ตที่ว่าแบบ สามจี สี่จี ได้นะครับ การถ่ายทอดมันจะแบบไม่สะดุดนะ ไม่ buffering อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออของผมนี่จะมีเรื่องไปพูโตโอ
นะครับ อ่าอ่าพูดไปเลย
พูโตโอนี่คือคุยวันนี้ผมก็คุยกับทางบริษัททัวร์แล้วบริษัททัวร์เขาโอเป็นอะไรที่ยากมากเลยเป็นพูโตโอเป็นอะไรที่เป็นความฝันที่แบบค่อนข้างจะแบบเลือนลางนะสำหรับคนที่มาดูผมคลิปนี้ผมเล่าพูโตโอก็แล้วกันเมื่อกี้ผมไม่ได้เล่าพูโตโอเนี่ยเป็นเมืองที่เอ่อมันจะเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่เยอะมีทั้งอินเดียมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
การเดินทางมายากมากมีทั้งรถไฟมีทั้งเครื่องบินถ้าเครื่องบินใช้เวลาครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมศึกษามาแล้วแต่ว่าการจะเข้าไปพูโตโอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายคือเราจะเข้าไปเนี่ยเราต้องไปติดต่อกับทางพม่าที่เนปิดอร์มั้งเสร็จแล้วเนปิดอร์เนี่ยเขาจะส่งตัวเรามา test การเดินที่ย่างกุ้งมันจะมีสถานที่ให้เราเดินเขาจะให้เราเดินเลยว่ากี่กิโลกี่โลเดินจากไหนไปไหนเพื่อที่จะดูว่าเราไหวไหม
อืม เขาเรียก trekking เหรอ่ะ
ใช่ trekking
พวกเดินเดินเขา trekking trekking
เดินเขาต้องไปเดินคือเหมือนว่าเราเดินไหวไหม
อ๋อ อืมอืมอืม
สำหรับผมไหวผมบอกตรงผมผมยินดีจะ test เพราะว่าตอนนี้ผมคุยกับบริษัททัวร์ที่เป็นคนติดต่อ contact กันแล้วเอาผมบอกขออนุญาตแนะนำหน่อยนะเผื่อเขาให้เครดิตผมนะเพราะว่าอาจจะตอนนี้เขากำลังประสานที่เพื่อที่จะให้ผมไปให้ได้คือชื่อพลอยมณีทราเวลนะพลอยมณีทราเวลเนี่ยคือเป็นเป็นบริษัทที่ผม
สวัสดีคุณพานุพงศ์นะครับ
อ่าพลอยมณีทราเวลเนี่ยเป็นแลนด์พม่าหรือว่าทำทัวร์พม่าแล้วก็จะมีเอ่อผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่คอยใช้บริการเขาในเรื่องของการเอาเอกสารไปทำวีซ่าเพื่อที่เข้าไปประเทศพม่าเรื่อยๆเลยนะแล้วเขา
อืม
ปลาทูเค็ม
เขาโอเคมากเลยครับแบบไม่ผิดหวังนะก็เลยให้น้องโอเป็นคนประสานงานให้น้องโอก็ประสานงานให้เพื่อที่ให้ผมไป
มันเละไปแล้วเค็ม
เอ่อพุทโอให้ได้ประมาณว่า
หอม
คือมันต้องไปคือมันต้องไปติดต่อทางการพม่าที่เนปิดอร์แล้วก็ส่งผมไป test การเดิน
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
พอเดินพอเดินเสร็จก็ต้องมีทางการของพม่าติดตามไปด้วย
แต่เค็มมากเลยนะ
อืม
นี่ขนาด
ติดตามไปพุทโอด้วยเราก็ต้อง
อืม
ขนาดยำแล้ว
จ้างไกด์ไปด้วยปกติกรุ๊ปทัวร์ใช่ป่ะ
อืม
เราต้องเดินทางสิบคนก็ต้องมีไกด์คนหนึ่งใช่ป่ะ
เค็มจริง
อืม
แล้วก็มีทางการพม่าคนหนึ่งแต่คนนี้มีผมคนเดียวผมก็ถามว่าต้องอย่างนี้ผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายให้ทั้งไกด์ทั้งไอทางการพม่าด้วยโอ้โหมันก็เป็นสองเด้งอ่ะ
ครับ ก็หลายตังค์นะ
เฉพาะไกด์คนเดียวก็พันหนึ่งเออคนเดียวโดโด้เลยผมก็เลยคิดหนักเลยตอนแรกก็น้องๆที่พลอยมณีทราเวลเขาจะไปกันสี่คนปรากฏว่าช่วงนั้นที่ไปแล้วมันมีการสู้รบกันพอดีเลยก็เลยไม่ได้ไปแต่ครั้งนี้ผมกำลังให้เขาดีลหน่อยว่าอืมมันจะไปได้ไหมผมก็อยากไปมากๆเลยก็คือผมบอกว่าขอไปเหยียบภูโตแค่สามวันพอไม่ไม่ต้องขึ้นเขาเลยมันจะมีเขาที่เขาเดินขึ้นไปบน
ก็ไม่มีใครหารด้วยอ่า ไม่มีใครหาร ครับ พิมพ์ยูทูบ
หิมะประมาณสามวัน เดินขึ้นไปอ่ะเอ้ยเดินสักทีเดินสิบวันกับยี่สิบแปดวันผมบอกผมไม่ต้องการเดินขึ้นเขาผมแค่อยากไปอยู่ในเมืองโพโตโออ่ะไปดูเขากินอะไรอยู่ไงอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นวิวรอบๆโพโตโอว่าจะเดินรอบเมืองให้ได้ภายในสามวันแล้วก็ถ้าเกิดการขึ้นเขาผมขอไปเขาแค่แบบไปจุดชมวิวสูงๆสักหน่อยอ่ะสักวันหนึ่งแล้วก็ดูวิวลงมาแล้วผมก็เดินลงมาแค่นั้นเองผมไม่ต้องการอะไรมากก็คุยแค่นั้นตอนนี้เขากำลังเร่งประสานงานเพื่อที่ให้ผมไปโพโตโอให้ได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าโดยโดยคนที่ไปเนี่ยคือเป็นไกด์ของพานิทเวลเป็นไกด์พม่าที่พูดไทยได้
อืม
อ่าเป็นเป็นประมาณว่าเป็นไกด์พม่าอันดับต้นๆของเมียนมาเลยจะเป็นคนดำเนินเรื่องให้ผมนะเพื่อที่ให้ผมไปโพโตโอ ก็แล้วก็จะมีลูกทีมเขาอีกที่เคยไปด้วยกันอ่ะก็คือเขาจะไปเมืองโพโตโอไปเมืองอะไรเขาที่ว่าไปหิมะไปเดินหิมะกันหลายเมืองพวกนี้ชุดนี้เขาไปแล้วอ่ะ
เต้ย
อันนี้มันไม่ถ่ายทอดสดเหรอ
โทรมา ไม่ ฮัลโหล ว่าไงเต้ย
อันนี้ตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวตัด
พี่
ว่าไง
อ้าวไม่ตัดแล้วเปิดดูได้เปล่า
เออใช้ใช้กล้องไหน stream อยู่วะ
ไอโฟน ไอโฟน
อ้าวผมว่าแล้วโทรไปค้างพี่ใช้
<laughs> ไม่โจก็ได้
YouTube ดีกว่าครับ
YouTube Streaming เหรอ
ใช้ YouTube ดีกว่าครับบอกบอกเพื่อนๆในเพจอะเพราะว่า
ไม่โจติดงาน
กระตุกมากเลยผมเองผมก็ดูไม่ได้เนี่ย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
อืม
อืม
โอเคครับ
อ่าแค่นี้ก่อน
วางสายแล้วถ่ายทอดสดหรือเปล่า
พูด พูดไปก่อนเดี๋ยวมันมา
วางไปยังเนี่ย พี่โจงี้วางยัง
มันแค่สัญญาณไม่เสถียร
เขาตกลงกันแล้ว
อืมแต่ขออ๋อน่าจะเรียบร้อยแล้ว พอรับปั๊บรุดเลยนะ
สตรีมมิ่งเอ่อของ
อืม
YouTube ใช่ไหม
อืม
ตั้งชื่อหรือเปล่า
อืมพี่โจถ่ายทอดสดยูทูบแล้วได้ตังค์อะ
อืม แข็งมากต้องชิมกับไอ้นี่
มันก็มันกระตุกอ่ะ
เปรี้ยวๆอร่อยพี่ก็ชอบ
อร่อยค่ะ
ไม่แก้วผมเลย
ป้ามีน้ำแข็งก่อน น้ำแข็ง
เดี๋ยวกล้องมันไม่ค่อยสวยอันนี้
ไม่เป็นไรครับไม่เล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
อันนี้อันนี้พูดสักหน่อยไหมนะ ไม่มีใครมาดูก็ตรงนี้
หยุดกินข้าวก่อนก็ได้ปะ
ฮะ
หยุดกินข้าวก่อน
เวลาเห็นสองคนก็พูดไปเรื่อยๆอันนี้มันเริ่มยังหวะ
อืม
อ่านี่เริ่มแล้วรู้สึก อ่ะดูพวกเรากินข้าวแล้วกันนะ <laughs> มาอย่างอ๋อมันต้องร้อยให้เต็มนี่ก่อน
อ่า
ต่อพูดนี่ก่อน
อืม
ไปไป แล้วงูอะไรไม่ใช่งูเลย
ไม่รู้งูมันมันมันบาดเจ็บ
รถเหยียบอ่ะ
เหยียบมันก็ไปไม่ไหว
เฮ้ยเริ่มออกอากาศแล้วกดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ลูกน้องส่งซีมาในกระตุก สวัสดี สวัสดีครับอันแน่ทัวร์ครับ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ
วันนี้ออกอากาศทั้งคืน
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไม่ได้นัดหมายนะครับ
ไม่ต้องมา
มาช่อง YouTube Channel นะครับ ตอนนี้กำลังสตรีมมิ่งแบบสดผ่านช่องทาง YouTube นะครับ กับอันนี้ออนทัวร์นะครับ
กินข้าวครับตอนนี้
ที่จันทิมารีสอร์ทนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วอันนี้มันมันต้องมีการนัดหมายกันมาดูนะ ถ้าเกิดไม่มีการนัดหมายเหมือนกับ
อืม
Facebook เนี่ย ใครที่เข้ามาดูเราณเวลานั้นนะเขาจะเห็นเลยนะครับ แต่ช่องของ YouTube เนี่ย มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาดู YouTube เรา
ครับ
ตอนช่วงนั้นแล้วก็ เราก็จะเห็นเราว่าเรากำลังสตรีมมิ่งแบบสดอยู่นะครับ
ก็คือ ใช่ ครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะกินข้าวรอไปก่อนนะครับ
อือฮึ
ให้เนี่ยกินข้าวโชว์ไปก่อนนะครับ ยังไม่มีใครมานะฮะ เดี๋ยวถ้ามาจะขึ้นตรงนี้ อ่ามันจะขึ้นทีละคนสองคน
อืม
เขามีน้ำแข็งป่ะ
แต่ว่าแต่ว่าบันทึกหมดเลยนะ จะบันทึกทั้งหมดเลย
ครับ คนมาดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรพี่โจโม้ไปเรื่อยๆ คุยเรื่องโพโตโอต่อไหม
อืม
โอเค เมื่อกี้ผมคุยโพโตโอในช่องของพี่โจครับ ใน Facebook ครับว่าผมจะไปโพโตโอ อ่าเริ่มเริ่มเริ่มใหม่เลย
อ่ะ
แต่ว่าทางเนปิดอร์อ่ะ คือเขาไม่ยอมให้นักท่องเที่ยวไป คนที่จะไปได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ติดต่อเกี่ยวกับทางการทางราชการระหว่างประเทศอะไรเงี้ย
น้ำแข็งอยู่ไหนครับ นี่ตู้นู้นเหรอ
คนคนนั้นก็จะไปได้
ถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่มีนะบ้าน
แต่ถ้าสมมติว่า
ไม่มีเราทำนี่แล้วตู้
คนที่เอ่อจะเป็นนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเนี่ย
มันก็ไม่มี
มันมันยุ่งยากมากนะ โดยโดยที่ผมต้องไปติดต่อทางเนปิดอร์กับทางอะไรสักอย่างเป็นสำนักงานสักอย่าง จากนั้นแล้วเขาจะส่งผมไป test ร่างกายที่
อืม
ที่ย่างกุ้งเพื่อที่จะลองให้ผม test เดินว่า เดินจากจุดไหนไปจุดไหนกี่กิโลแล้วสามารถที่จะ เดินไปภูโตโอไหวไหม นี่คือจากจากคำบอกเล่าของบริษัททัวร์ที่ผมติดต่อให้เขาเป็นคน
อืม
contact เพื่อที่จะให้ผมส่งผมไปภูโตโอให้ได้นะ แต่บริษัททัวร์บอกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าไปได้แล้วเนี่ยผมก็ต้องจ่ายค่าไกด์ของทางบริษัททัวร์ซึ่งเป็นไกด์พม่าที่พูดไทยชัดมาก แล้วคนคนนี้ก็ไปภูโตโอแล้ว อันนี้ผมผมไม่มีปัญหาเลยจ่ายค่าไกด์เพราะผมไม่สามารถไปเองได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นพื้นที่อันตรายเพราะมีชนกลุ่มน้อยหรือว่าเอ่อไม่ใช่คน พม่า อยู่เยอะ แล้วอย่างตรงนั้นจะเป็นคนที่สู้รบกันอยู่เยอะ คนที่ไปเที่ยวได้คือเป็นคนพม่าหรือคนเอ่อชนชาติพม่าหรือคนไทยใหญ่แล้วแต่ไปได้แต่ว่าอย่างผมเนี่ยไปไม่ได้นักท่องเที่ยว
อืม
ถ้าจะไปได้ก็ต้องผ่านการทดสอบ ร่างกายรวมถึงการทำเอกสารเพื่อที่จะเดินทางไปที่นั่นรวมถึงถ้าได้เดินทางแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของทางการพม่าติดตามไปด้วย ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นเรื่องที่อะไรที่ยากมากคือยากมากคือหนึ่งเรื่องของการเดินเอกสารสองเรื่องการค่าใช้จ่าย ซึ่งผมจะต้องรับผิดชอบอีกสองคนเพราะผมไปคนเดียว ก็เลยตอนนี้ก็เลยหาแนวทางให้บริษัททัวร์เนี่ย เอ่อ ทำยังไงก็ได้ก็คือให้มัน ไปง่ายๆกว่านี้เออโดยที่ว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงจนเวอร์ไปถ้าแพงจนเวอร์ไปผมอาจจะไม่ได้ไป นะภูโตโอนี่คือความฝันของผมเลยว่าต้องไปให้ได้นะก็เลยแต่ว่าผมก็ตั้งเป้าว่า ผมขอขอแค่ไปเหยียบภูโตโอแค่สามวัน คือ